สวัสดีค่ะมโน and Kissi Channel เนาะค่ะมื้อนี้มโนกะมาฮอดบ้านนะคะ ประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะเป็นมื้อแรกเนาะค่ะกะพยายามไปหาน้องคิดซี่นะคะน้องคิดซี่ก็บ่สนใจเนาะค่ะเพราะว่ามโนบ่ได้อยู่กับเพิ่นหกอาทิตย์นะคะก็คือสิลืมมโนไปละค่ะเบิ่งค่ะ แอบอยู่นะคะ ไปเบิ่งสวนมโนค่ะพี่น้องพี่น้องมโนสิพามาเบิ่งสวนเนาะค่ะเนาะสวนที่ปลูกทิ้งไว้หกอาทิตย์เนาะค่ะมันสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อันนี้มะเขือเทศผักต่างๆก็ขึ้นมางามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในสวนเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะโอ้ยงามคักค่ะ ปลูกผักทิ้งไว้นะคะเพิ่นให้เพิ่นรดน้ำให้เนาะให้ย่าเพิ่นรดให้นะคะเพิ่นก็รดน้ำอีหลีค่ะรดน้ำอย่างเดียวค่ะบ่ได้เบิ่งสวนให้เลยไปค่ะเข้าไปเบิ่งสวนทางในโอ้โกยโอ้ยเบิดแนวสิว่าค่ะพี่น้องว่าแม่นป่าแหมแต่ก็งามอยู่ดีใจเพิ่นรดให้ว่าแม่นปลูกป่าไว้นะคะผักต่างๆก็ออกดอกเบิดนะคะนะนี่ก็นี่ก็หมักพริกหมักแตงเนาะค่ะมโนปลูกป่าไว้ผักสลัดนะคะผักสลัดก็เป็นดอกเบิดแล้วค่ะหมักแตงก็ออกมีลูกมีหยังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ่าบักอื้อเนาะมโนปลูกป่าไว้นะคะหมักหมักอื้อแบบพันธุ์ประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะอันนี้หมักพริกหยวกนะคะมีพริกหยวกดกคักหลายเป็นหลายค่ะพี่น้อง งามเป็นงามแหมเพิ่นรดน้ำให้อย่างเดียวเบิ่งดกขนาดเป็นปีแรกที่มโนปีกปลูกหมักพริกหยวกเนาะเว้าไปเว้ามาลิ้นก็สิพันกันซะละอ่ะนี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ งามงามงามสิกินเบิดบ่น้อปีนี้หมักพริกหลายค่ะเนาะหมักพริกหลายหลายปีนี้หากหมักพริกหยวกบ่แม่นหมักพริกบ้านเฮาเนาะค่ะมโนลองปลูกเบิ่งปลูกป่าไว้ว่ามันสิบ่เป็นเนาะค่ะเนาะเลยได้กินซะง่ายๆเลยบาดนี้ นี่ค่ะสะออนค่ะ ปีแรกค่ะปลูกหมักพริกใส่กระสอบเนาะมโนไปเห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปปลูกหมักพริกใส่กระสอบ ก็เลยลองมาปลูกเบิ่งค่ะพี่น้องเออประสบผลสำเร็จอีหลีนะคะอ่าก็มาลองเบิ่งปรากฏว่าผักที่ปลูกไว้นี่งามแล้วก็ดกหมากก็หลายค่ะ เบิ่งหมักแตงมโนค่ะหมักแตงก็ขึ้นคือเก็บหลายรุ่นเลยเด้อค่ะนี่หมักแตงนี่ก่อนที่มโนสิมานี่ย่าบอกว่าเก็บหลายรุ่นแล้ว แล้วก็หมักอื้อเนาะค่ะเนาะหมักอื้อกำลังออกดอกกำลังจอนะคะเนาะนี่ค่ะ งามคักค่ะงามงามงามหลายเออเป็นความคิดที่ดีบ่บ่ผิดพลาดในการทดลองนะคะ ปีนี้ แต่ว่าผักอย่างอื่นก็ออกดอกเบิดค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเก็บกินนำบ่ทันเพิ่นว่า มันหลายหลายค่ะพี่น้อง มะเขือเทศหลายหลายบางที่เท้าขึ้น ต้นบักสูงเลยค่ะ เออมโนชิมเบิ่งแล้วเออแซ่บนะคะ ออกหวานๆจักหน่อยนะ มันบ่เปรี้ยวอ่ะอันนี้ก็คือเป็นผักคะน้าผักอิหยังที่มโนปลูกทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เป็นผักกาดบ้านเฮานะคะ ผักกาดแล้วก็พอดีว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้นะมันก็เลยขึ้นมาเป็นดอกเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวมโนก็สิมาทำความสะอาดทีหลังเนาะค่ะ เอามาให้บรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ต้นใบชะพูแล้วก็เอ่อใบมะกรูดนะคะมโนปลูกทิ้งไว้เออปีนี้งามค่ะค่ะงาม ที่แรกนึกว่าเพิ่นสิตายนะคะ เพราะว่ามันหนาวนะคะมโนก็เลยเอาออกมาเอามาเบิ่งสวนอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะด้านหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ปลูกมะเขือเทศล้วนๆเลยค่ะ อันฝั่งนี้นะคะเนาะก็มีสตรอเบอรี่ปลูกไว้นะคะ แต่ว่าบ่ได้กินหรอกค่ะ เพราะว่ามันออกหมากเบิดแล้วนะเหลือแต่มะเขือเทศนะคะ มาเบิ่งมะเขือเทศมะเขือเทศหลายหลายค่ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่มะเขือเทศดกเป็นดกคือหลากหลายพันธุ์มากที่มโนได้มาเนาะค่ะคือว่าเป็นหมู่เพิ่นเพาะไว้จังซี่นะคะเพิ่นเพาะไว้แต่เพิ่นบ่มีหม้องปลูกเพิ่นเลยเอามาให้มโนก็เลยปลูกหะไปเลยปลูกป้าไว้ค่ะ ทั้งในสวนเอ่อโรงผักแล้วก็ข้างนอกนะคะปลูกไว้หมักแตงก็มีนะคะหมักแตงก็ออกหมากนะคะ ปีนี้ประสบผลสำเร็จในการปลูกหมากไม้ค่ะ ก็ให้เพิ่นหดให้ก็คือให้ยาเพิ่นหดน้ำให้หดน้ำอย่างเดียวนะคะเนี่ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะคะ งามคักค่ะปีนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นนะ <laughs> บ่เคยปลูกอิหยังใดขนาดนี้นะคะ แสดงว่าคนหดให้ได้น้ำนะคะ อันนี้คือข้างนอกค่ะ มีมะเขือเทศสีดำนำเด้ค่ะ อ่า อันนี้คือข้างนอกนะคะสวนกลางแจ้งนะคะ ที่มโนปลูกทิ้งไว้นะคะ มีดอกทานตะวันนำเพราะว่าต้องมีดอกไม้และมีของกินนะคะ อยู่นำกันมันสิได้สดชื่นเนาะค่ะเนาะเวลามาเก็บมะเขือเทศหลายค่ะ หลากหลายพันธุ์นะคะบ่สามารถที่สิบอกได้ว่าพันธุ์ใดแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ ก็คือสวนที่ปลูกทิ้งไว้มาถ่ายไว้นะคะ นี่ค่ะ ให้เพิ่นรดน้ำให้โอ้ยงามครับค่ะ ดอกทานตะวันก็งามงามนี่กำลังจอดอกนะคะ เดี๋ยวก็ออกบานเหลืองเต็มไปหมดนะคะงามงามรู้สึกว่ามีความสุขหลายค่ะ พาแม่ย่างเบิ่งสวนค่ะมื้อนี้ สวนกลางแจ้งที่มโนปลูกนะคะก็สิมีหมักถั่วค่ะหมักถั่วปีนะคะ เพราะว่าอยู่นี่หาปลูกง่ายนะคะ มันมีพันธุ์แล้วก็ผักสลัดนะคะหมักแตงหมักแตงเครือหมักแตงหน่วยสั้นๆนะคะหมักแตงน้อยนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศมันหลายหลายปีนี้ก็เลยได้มาปลูกข้างนอกนำสลับใส่กับมะถั่วเนาะค่ะมะถั่วก็กำลังออกค่ะดกดกพี่น้อง ดกแล้วก็หน่วยใหญ่นำหวานค่ะตำกะแซ่บผัดกะแซ่บค่ะ เป็นมะถั่วปีเนาะบ้านเฮาเอิ้นมะถั่วปี นะคะเนาะ นี่ค่ะ เอามาเบิ่งมาเบิ่งแบบใกล้ๆชัดๆเลยค่ะ อ่าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ดกเพราะว่าข้างนอก มันมีเผิ้งมีหยังมาจับหลายจั่งซี้นะก็ดกนะคะ มะเขือเทศเนาะค่ะนี่ค่ะมะเขือเทศหน่วยใหญ่ค่ะค่ะส่ำกำปั้นเลยหน่วยใหญ่แฮงอันนี้คือยังบ่ได้สุกนะคะกำลังเริ่มสุกนะคะ มีหลากหลายพันธุ์ค่ะมโนปีนี้ปลูกปะไว้เพราะว่าเพิ่นให้พันธุ์มานะคะบ่ได้เพาะพันธุ์เองนะคะก็เลยมีพื้นที่ก็เลยอ่าจัดเต็มที่ อันนี้คือมะเขือเทศดำเนาะค่ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งชัดๆนะคะเนาะ มะเขือเทศสีดำเนาะเป็นพันธุ์สีดำเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่นะต้องท่าเบิ่งให้มันสุกก่อนนะคะตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกนะคะบ่แม่นแต่ว่าดำลูกมันดำแต่ต้นมันก็ดำเลยค่ะพี่น้องออกสีม่วงๆดำๆนะคะต้นเพิ่น แต่ว่าลูกออกมาเป็นสีดำนะคะเนาะ นะคะอ่ะเบิ่งบรรยากาศแล้วแล้วมโนก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ อย่าลืมติดตามมโนเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ